สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานPazab คือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ข้าวจ้ะ ข้าวเหนียวกับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้าพี่น้องจ้ามาสู่พี่สู่น้องกินจ้า ปีกไก่ทอดพี่น้องจ้าผักเข้าก็มีพริกหวานจ้ะกะหล่ำอ่า และดิบพี่น้องจ้า บ่ได้กินหมกหน่อไม้โดนแล้วพี่น้องจ้า ข้าวเที่ยงคือเก่าจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องมาจ้าแซ่บๆกับสาวอีสาน กินเลยพี่น้องจ้าเว้าหลายยายห่าง กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน คุยเลยพี่น้องจ้า คำใหญ่ๆตำข้าวเบียร์ใส่พี่น้องเหนียวตุ้ยตุ้ยจ้ะ เฮ็ดงาน หั่นผักในครัวพี่น้องจ้ามือบาดเม็ดบาดมือ อืม แซ่บพี่น้อง เยอรมันอากาศเริ่มดีแล้วพี่น้องจ้า สามชั้น และดิก็เอามาเป็นพวงเลยพี่น้อง ล้างแล้วล่ะจ้ะ ปีกไก่ทอดพี่น้อง หอมๆอยู่พี่น้องจ้ะ อืม แซ่บ ตำพริกแห้งใส่กระชายนำพี่น้องจ้า สาวอีสานบ่มีตะไคร้เนาะ ใส่แต่กระชายพี่น้อง คำเขารุดมือ อยากกินน้ำก็มากินเด้อ คลิปใดกับพาพี่พาน้องกินเองแต่ ขนมจีนเลย มื้อนี้หากินข้าวเนาะพี่น้องจ้ะ กินข้าวแน่ ว่านแดดดีคักพี่น้อง สาวอีสานออกไปอัน เตรียมแปลงดินแปลงผักเราพี่น้องจ้ะ ถางหญ้าออก เตรียมลงผักพี่น้องไว้กิน หน้าร้อน อืม แซ่บ สามชั้นหนาๆพี่น้อง แซ่บ ใส่สามชั้นมันๆแซ่บครับพี่น้อง สาวอีสานบ่มีใบอัน ผักอีตูมีโหระพาพี่น้องจ้า ใส่ใบโหระพาหอมหอม กินข้าวกินได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้าบ่คือกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่เต็มถาดกะหมดพี่น้องแนวมัก อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้าบานนี้ อิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะจ้า